ค่ะก็สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ หลังจากนะคะคลิปที่แล้วนะคะถ้านักเรียนจำได้ เราเรียนรู้กันไปในเรื่องของคำพ้องรูปใช่ไหมคะ อ่านะคะแล้วก็วันนี้เราเลยจะมาเรียนนะคะในเรื่องของคำพ้องเสียงต่อกันเลยนะคะจากจากคำพ้องรูปนะคะในคลิปที่แล้วนะคะ เรามาดูกันว่านะคะ คำพ้องเสียงนั้นคืออะไร ก่อนอื่นนะคะครูขอพูดถึงคำพ้องรูปก่อนนะคะนักเรียนจำได้ไหมว่า คำพ้องรูปหมายถึงอะไรในคลิปที่แล้ว คำพ้องรูปก็คือคำที่รูปเหมือนกันออกเสียงเหมือนหรือไม่เหมือนกันก็ได้แต่ความหมายแตกต่างกันนะคะ แต่ในวันนี้ในเรื่องของคำพ้องเสียงนั้น คำพ้องเสียงนะคะก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและก็มีความหมายแตกต่างกันด้วยนะคะคำพ้องรูปรูปเหมือนกันคำพ้องเสียงเสียงเหมือนกันนะคะมีวิธีการจำง่ายๆนะคะเราไปดูเลยว่า คำพ้องเสียง ค่ะเรามาดูนะคะ คำพ้องเสียงนะคะคำพ้องเสียงตัวอย่างคำพ้องเสียงแรกนะคะที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้เรียนรู้กันวันนี้นะคะทั้งสามคำนี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะทั้งสามคำนี้นะคะจะออกเสียงว่าจันหมดเลยนะคะทั้งสามคำนี้จะออกเสียงว่าจันหมดเลยจันแรกนะคะจอจานไม้หันอากาศนอหนูนะคะจันนี้จะหมายถึงเป็นชื่อต้นไม้นะคะที่มีผลกลมๆแบนๆนะคะเมื่อสุกก็จะมีสีเหลืองนะคะสามารถหอมรับประทานได้หรือว่าเรียกว่าผลจันนั่นเองนะคะต่อไป ออกเสียงว่าจันที่สอง สะกดด้วยจอจานไม้หันอากาศนอหนูทอทหารนอหนูการันนะคะจันนี้จะเป็นชื่อของพันไม้บางชนิดนะคะที่มีเนื้อมีดอกแล้วก็ผลนะคะและยาผลนะคะใช้ทำยาแล้วก็ใช้ปรุงเครื่องหอมได้นะคะหรือดอกไม้จันทร์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจันที่สามนะคะ จอจานไม้หันอากาศนอหนูทอทหารรอเรือกลันนะคะจันนี้นะคะจะหมายถึง ดวงเดือนหรือพระจันทร์หรือว่าใช้เรียกชื่อนะคะวันที่สองของสัปดาห์ว่าวันจันทร์นั่นเองนะคะถ้านักเรียนสังเกตนะคะออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะแต่เขียนต่างกันต่างกันต่างกันและความหมายก็แตกต่างกันด้วยนะคะเป็น ลักษณะของคำพ้องเสียงนั่นเองนะคะคือออกเสียงเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะคำพ้องเสียงต่อมา ทั้งสามคำนี้นะคะอ่านว่าค่านะคะอ่านว่าค่าเรามาดูค่าแรกนะคะ คอควายสระอาไม้เอกนะคะอ่านว่าค่าแปลว่ามูลค่าหรือราคาของสิ่งของต่างๆนั่นเองนะคะ ค่าที่สองนะคะค่าที่สองคอระฆังสระอาไม้เอกค่านี้นะคะหมายถึงการทำให้ตายเช่นการฆ่าสัตว์ให้หมดไปหรือว่าการฆ่ากลิ่นนะคะทำให้กลิ่นนั้นหายหมดไปนะ ต่อไปค่าที่สามนะคะสะกดด้วยขอไข่สระอาไม้โทในค่านี้นะคะจะหมายถึงประชาชนนะคะซึ่งเป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนั่นเองนะคะแทนตัวผู้พูดว่าข้านั่นเองนะคะ ออกเสียงเหมือนกันนะคะแต่เขียนไม่เหมือนกันและความหมายต่างอีกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คำพ้องเสียงที่สามนะคะ ทั้งสี่คำนี้นะคะอ่านว่าพัน นะคะออกเสียงว่าพันนะคะเรามาดูพันแรกนะคะ พอพานไม้หันอากาศนอหนูนะคะอ่านว่าพันแต่แปลว่าการเรียงจำนวนสิบร้อยพันนะคะการวนรอบด้วยสิ่งที่เป็นเส้นหรืออาจจะหมายถึงนะคะผ้าพันคอก็ได้นะคะ เรามาดูพันที่สองพอพานรอหันนอนเนนนะคะพันนี้จะหมายถึง สีของผิวหรือว่าชนิดเช่น พันธุ์สัตว์พันธุ์พืชอย่างนี้เป็นต้นนะคะต่อไปพันธุ์ที่สามนะคะ พอพานไม้หันอากาศนอหนูทอทงสระอุการันนะคะพันนี้จะแปลว่าพวกพ้องหรือว่าเชื้อสายนะคะเชื้อสายพันธุ์นั่นเองนะคะ และพันธุ์ที่สี่นะคะ พอพานไม้หันอากาศนอหนูทอทงกาลันนะคะพันนี้จะหมายถึงผูกพันมัดหรือว่าตรึงไว้นั่นเองนะคะเป็นลักษณะของคำพ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน คำพ้องเสียงต่อมานะคะทั้งสามคำนี้อ่านออกเสียงว่ารถหมดเลยนะคะเรามาดูรถแรกนะคะรอเรือดอเด็กนะคะจะหมายถึงการเทราดฉีดนะคะเช่นการรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะ ต่อไปรถที่สองนะคะในรถนี้นะคะ รอเรือถอถุงนะคะก็จะหมายถึงยานพาหนะที่ใช้ในการขับขี่นะคะรถยนต์รถไฟรถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานต่างๆเป็นต้นแล้วรถที่สามนะคะ รอเรือนะคะซอเสือนะคะจะหมายถึงการรับรู้รสกลิ่นด้วยลิ้นเช่น รสเปรี้ยว หวานเค็มเผ็ดเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ คำพ้องเสียงนะคะต่อมานะคะทั้งสามคำนี้นะคะอ่านออกเสียงว่าคันนะคะเรามาดูคันแรกนะคะคันคอควายพนากาศนอหนูนะคะคันนี้นะคะถ้าคำนามนะคะก็จะหมายถึงคันดินนั่นเองนะคะหรือว่าเป็นทรายที่พูนขึ้นเป็นลักษณะเป็นแนวยาวนะคะเราจะเรียกว่าคันดินคันทรายนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็น คำกริยานะคะคันนะคะก็จะหมายถึงอาการคันนะคะทำให้รู้สึกอยากเกานั่นเองนะคะ คำที่สองนะคะคอควายรอหันพอสำเภาการันนะคะคำนี้นะคะจะหมายถึงผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นั่นเองนะคะจะใช้คำนี้นะคะ และคำที่สามนะคะคอควายไม้หันอากาศนอหนูทอทงกะลันนะคะคำนี้นะคะจะหมายถึงกลิ่นกลิ่นหอมนั่นเองนะคะ ต่อไปคำพ้องเสียงนะคะ ทั้งสามคำนี้นะคะอ่านออกเสียงเหมือนกัน กเสียณนั่นเองนะคะเกษียณนะคะคำแรกนะคะเกษียณนี้นะคะหมายถึงสิ้นไปนะคะจะใช้เกี่ยวกับอายุกำหนดอายุนะคะเช่นเกษียณอายุราชการนะคะ เกษียณที่สองนะคะ เกษียณนี้นะคะถ้าเป็นคำกริยาก็จะหมายถึงการเขียนนะคะเขียนหนังสือนั่นเองนะคะถ้าเป็นคำนามนะคะเกษียณนี้นะคะก็จะหมายถึงข้อความที่แทรกไว้ใน ใบ หรือข้อความที่เขียนไว้บนกระดาษต่างๆนะคะและเกษียณที่สามนะคะเกษียณนี้นะคะจะมีความหมายว่าน้ำนมนะคะเขียนเหมือนกัน ขออภัยค่ะเขียนไม่เหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกันนะคะแล้วก็ความหมายไม่เหมือนกันนะคะเป็นลักษณะของคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องเสียงออกเสียงเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีทั้งคำพ้องรูปแล้วก็คำพ้องเสียงนั่นเองนะคะคำพ้องรูปและพ้องทั้งรูปและก็เสียงนะคะก็จะหมายถึงอ่านออกเสียงเหมือนกันเขียนเหมือนกันเราก็เลยเรียกว่าพ้องรูปพ้องเสียงนั่นเองง่ายๆนะคะแต่ความหมายต่างกันนะคะเรามาดูนะคะ คำที่มันพ้องทั้งรูปและเสียงนั่นเองคำแรกนะคะพ้องทั้งรูปและเสียงเลย ขัน ขันคำนี้นะคะเขียนเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างถ้าเป็นความหมายในเรื่องของคำนามนะคะก็จะหมายถึงภาชนะ ที่คล้ายกะลานะคะใช้สำหรับตักน้ำหรือของเหลวนะคะเช่นขันอาบน้ำนะคะเป็นต้นนะคะ ขันนะคะถ้าเป็นคำกริยานะคะก็จะหมายถึงการขันน็อตนะคะให้แน่นนั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นอาการของ อาการร้องของไก่นะคะหรือว่านกบางชนิดนะคะก็เรียกว่าขันเหมือนกัน ถ้าเป็นคำวิเศษนะคะขันก็จะหมายถึงหน้าขันหน้าหัวเราะชวนให้หัวเราะเป็นต้นนะคะ ต่อไปคำที่พ้องทั้งรูปและเสียงนะคะคำนี้ออกเสียงว่าฉันนะคะ เรามาดูฉันแรกนะคะถ้าเป็นคำสรรพนามฉันนี้ก็จะหมายถึงคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะที่แทนตัวผู้พูดนะคะว่าเรียกตัวเองว่าฉันนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นคำกริยานะคะฉันในที่นี้นะคะแปลว่ากินนะคะแต่ว่าใช้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะก็จะเรียกว่าฉันเหมือนกันฉันที่เป็นคำวิเศษนะคะ จะหมายถึงนะคะเสมอเหมือนเหมือนอย่างเช่นฉันมิตรฉันพี่น้องเป็นต้นนะคะ ต่อไปคำพ้องรูปและเสียงนะคะคำนี้นะคะออกเสียงว่าเขานั่นเองนะคะเขาในที่นี้นะคะคำสรรพนามก็หมายถึงคำสรรพนามบุรุษที่สามนะคะใช้แทนตัวนะคะผู้อื่นที่เราพูดถึงเช่นเขาคนนั้นเขาคนนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าเป็นคำนามนะคะเขาในที่นี้ก็จะหมายถึงเนินเขานะคะที่ไล่ระดับจากต่ำไปสูงนะคะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กเลยนะคะ และถ้าเป็นเขาคำที่เป็นคำนามนะคะก็จะหมายถึงนะคะสิ่งที่มีลักษณะแข็งมีปลายแหลมนะคะงอกออกจาก บริเวณหัวของสัตว์นะคะหรือที่เรียกรู้จักกันดีนะคะเขาควายเขากวางเป็นต้นนะคะนี่ก็เรียกว่าเขาเหมือนกันนะคะก็จบไปแล้วนะคะในเรื่องของคำพ้องรูปนะคะคำพ้องเสียงนะคะและคลิปวิดีโอวันนี้นะคะก็จะเป็นคำพ้องเสียงนั่นเองนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ สามารถนะคะเรียนรู้แล้วก็ทบทวนได้นะคะนักเรียนคนไหนที่ อยากจะทบทวนบ่อยๆนะคะเพื่อเป็นการเตือนความจำให้กับนักเรียนเองนะคะหลังจากที่นักเรียนทบทวนเสร็จแล้วนะคะก็ทำแบบฝึกหัดนะคะลงใน ใบงานที่คุณครูให้นะคะในรายวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วทำยังไงคะ อ่าคนไหนที่เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะส่งลงในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะคุณครูจะ รอใบงานของพวกเราอยู่นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ จบไปแล้วนะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าจะเป็นรายวิชาอะไรนะคะก็สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน